แล้วก็ไปรับประทานอาหารแบบอร่อยนะครับ ก็ไว้ตรงนี้เนาะแล้วอะไรนะครับ ตำข้าวเม่านะครับ ตำข้าวเม่าตรงนี้เนาะ นี่ก็จะมีน้องแป้งแล้วก็น้องครูคำอีแล้วก็คนสุขสวัสดีเจริญพรนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปดูบ่อน้ำนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าบ่อน้ำตรงเนี้ย มันอยู่ ตื้นนะครับ ก็คือประมาณว่าอยู่ น้ำเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับพื้นดินนี่เลยนะครับ นั้นดูรอบๆก่อนนะครับ รอบๆก็จะมีประมาณนี้เนาะ จะมีน้ำมีนั่นมีนี่ แล้วก็มีสวน มีต้นมงต้นไม้ มีผักผลไม้ทั้งหลายอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอะไรเดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือไอ้ตรงนี้ เนี่ย น้ำเนี่ย ดูดิ เห็นไหม สังเกตดูจากน้ำตรงนี้เนี่ย มันอยู่ ความสูงมันเนี่ย มันขึ้นมาเท่ากับไอ้พื้นตรงนี้เลยนะ คือถ้าเอาบ่อน้ำตรงนี้ออกเนี่ย ก็คือ ใช้มือ ตักเลยครับ ถ้าคิดดูแล้วเนี่ย เห็นไหม มีร่องน้ำอยู่ตรงนั้นใช่ไหมร่องน้ำตรงนั้นน้ำก็ไหลอยู่ตรงนั้น น้ำไหลอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งน้ำเนี่ยมันตื้นนะดูสิพื้นน้ำตื้นนี้มาตรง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 นี้ปุ๊บเห็นไหม น้ำเนี่ยมันอยู่ นี่เอง โอ้โห เนี่ยมันอยู่ บนพื้นดินมากอ่ะมันสูงกว่าน้ำที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันผิวมันเนี่ยสูงกว่าน้ำที่อยู่ใน น้ำห่องภาษาเชียงตุงน้ำห่องคือน้ำน่ะที่มันไหลอ่ะ เนี่ยในคลองตัวเนี้ย ซึ่งน้ำตรงเนี้ยความสูงมันกว่า ตามทฤษฎีแล้วเนี่ยมันพวกแม่น้ำทั้งหลายเนี่ยมันก็ควรจะต่ำกว่าใช่ไหมหรือไม่ก็ต้องเสมอกันอ่ะ แต่ดูจากองศาตรงนี้แล้วเนี่ยในบ่อเนี่ยสูงกว่าตรงนั้นอีก ซึ่งมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยงงมากเลย งงมากเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ใส่น้ำซักผ้าทั้งหลายนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็เป็นที่อาบน้ำซักผ้าทั้งหลายนะครับ ส่วนตรงนี้เหรอครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ กรองน้ำนะครับคงจะเอาน้ำจากตรงเนี้ย ตักใส่ตรงนี้ แล้วก็น้ำก็จะออกมาตรงนี้เพื่อให้มันสะอาดนะครับ ถ้าหากว่าน้ำตรงนี้มันขุ่นหรือมันอะไรเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยแล้วก็ใส่ตรงนี้แล้วก็เอาอาบเอาอะไรนะครับ ดูแล้วเมื่อก่อนน่าจะมี ตัวโย่งนะครับคือน้ำบ่อเก้านั่นเองนะดูจากรูตรงนี้นะครับน่าจะเป็นน้ำบ่อเก้าอะไรอยู่หรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะก้าวใส่ตรงนี้แล้วก็เอาไว้ดื่มไว้อะไรนะครับแต่ปัจจุบันนี้มันไม่มีหัวละคงจะเอาไปย้ายไปไว้ที่อื่นแล้วนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะมีหนองนะมีหนองน้ำมีหนองปลา มีหนองปลามีนั่นมีนี่เนาะ แล้วก็นี่มีมะขาม ฝั่งนั้นก็เป็นทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้เนาะ แล้วก็นี้ พี่หนุ่มทำอะไรเนี่ย สังภาษา หมูอะไร
หมูมีวะ
อ๋อ นี่ มะละกอนะครับกำลังจะยำมะละกอนะหรือ ส้มตำเชียงตุงฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  ก็ตรงนี้แล้วก็จะมาล้างตรงนี้นะครับ น้ำมันใสนะครับเท่าที่ดูนะน้ำมันใสเลยนะครับ น้ำมันไม่ได้ขุ่นเลยใสเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นโรงสีข้าวนะครับเกลือข้าวมาใส่ตรงนี้ก็สีข้าวนะ ใช้แบบนี้นะครับมาจากจีนเนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นสมัยโบราณของประเทศไทยด้วยของเชียงตุงด้วยของที่อื่นๆด้วยก็ใช้แบบนี้นะเอาข้าวเปลือกใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตำตรงนั้นนะครับแต่ปัจจุบันก็เปลี่ยนมาใช้เครื่องแบบนี้เนาะนะครับ ตรงนี้ถ้าใครจำได้นะครับในช่องของน้องแป้งเชียงตุงนะเคยมาถ่ายแล้วนะ ต่อมาก็เป็นผู้นำมาเนาะตำอะไรนะครับ ตำข้าวเม่านะครับตำข้าวเม่าตรงนี้เนาะ นี่ก็จะมีน้องแป้งแล้วก็น้องครูคำอีแล้วก็คนอื่นนะครับ มาตำตรงนี้นะครับนี่ก็ไม่ได้ใช้งานเนาะมานานแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงทำข้าวเม่าแล้วก็ถึงปัจจุบันก็คงน่าจะยัง ไม่ได้ใช้งานอีกนะครับ ตอนนี้เนาะ ต้องรอให้ถึงฤดูทำข้าวเม่าอีกนะครับถึงจะสามารถ เอาใช้งานอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็เป็น นี่นะครับ สีข้าวอะไรนี้นะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ใช้แบบวิธีแบบบ้านๆนะครับ
พระเอกคนเดิมอยู่แล้วไอ้กะพระเอกคนที่ตีข้าวไอ้กะ
เนี่ยก็เป็นมะละกอ
มีคน
ฮะ
เข้ามาถามเยอะเอาไว้ละมาบ่
นะครับอุปกรณ์ก็อุปกรณ์แบบบ้านๆนะครับนี่เราของแบบบ้านๆจริงๆนะครับ มะละกอนะครับยำมะละกอเนาะหรือว่า จะเรียกว่าส้มตำถูกไหมก็ไม่ถึงกับส้มตำนะครับแต่ก็ตระกูลเดียวกันนั่นแหละแต่ทางนี้เรียกว่าซาหมักซ้ำพอนะแต่ว่าจะใส่ถั่วเน่านะครับถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์นะครับของน้องแป้งเชียงตุงเนาะ นะครับก็จะใส่ถั่วเน่าด้วยนะครับแบบฉบับของเชียงตุงนะครับนี่ครับเรามาเห็นอะไรที่มันน่าสนใจนะครับอันนี้ก็คือเคียวเกี่ยวข้าวนะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกที่มันสว่างสว่างเลยครับไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยนะครับ ตาเอ๋ นี่ ว้าวอันนี้เป็น <laughs> หวังว่ามันคงไม่ถล่มมั้ง ถ้าถล่มลงไปแล้วก็ถือว่าซวยไป นะครับ นี่เป็นสวนผักสวนอะไรต่างๆนานา ว้าวนี่สวยงามนี่ไฮไลท์ของเราอยู่ตรงนี้ นี่ อะไรเอ่ยที่อยู่หน้าเรา อ๋ออันนี้คือ กล่องเขาห้องเขาหลับอ่ะมั้งใจกา
อันกวางเขา
อ๋อ คือกล่องข้าวก็คือที่ใส่ข้าวนะครับก็คือทางเชียงตุงเนี่ยส่วนใหญ่จะนิยมใช้ รับทานข้าวเหนียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเนี้ยเอาไว้ใส่ข้าวนะครับใส่ข้าวเหนียวนึ่งข้าวอ่ะข้าวนึ่งอ่ะครับข้าวเหนียวอ่ะ นึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมถ้านึ่งเสร็จแล้วเขาก็จะเอามาไว้ข้างในนี้นะครับให้มันอุ่นรักษาความร้อนเอาไว้นะครับแล้วก็อุ่นๆแล้วก็ไปรับประทานอาหารแบบอร่อยนะครับ ก็ไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็สามารถยกไปไหนมาไหนได้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนข้างในนี้ปัจจุบันนี้คือเขาไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็เนาะ แทบจะไม่ได้ใช้แต่ว่าเป็นไฮไลท์นะแบบโบราณมากนะครับ มันก็ข้างในนี่ก็จะเป็นเอาถุงพลาสติกอะไรใส่ไว้นะครับ นี่ ถุงพลาสติกอะไรใส่เอาไว้แล้วข้าวเนี่ยเขาก็จะเอาใส่ไว้นี้ไม้เนี่ยดูจากไม้ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นไม้เขิงนะครับ ไม้เขิงนี่คือไม้ ข้างในเนี่ยมันจะไม่มีความแข็งแรงเลยครับแต่ข้างนอกเนี่ยแข็งแรงมากนะครับไม้เขิงครับความใหญ่ก็จะใหญ่กว่านี้อีกนะครับใหญ่กว่านี้เนาะแล้วก็ต้นมันจะสูงๆคล้ายๆมันต้นไม้อะไรอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะคือต้นมันจะสูงสูงสูงมากเลย
มันคล้ายๆหมักโก้จ้ะ
นะ มะกอกเขาก็หมูจักอยู่ดิอ่ะ มะพร้าวใช่ใช่คล้ายๆกับต้นมะพร้าวอะครับ มันจะลักษณะคล้ายๆกับต้นมะพร้าวอ่ะแต่ว่าไม้เขิงนี่คือลูกมันก็รับประทานไม่ได้อะไรไม่ได้นะแล้วก็มันจะมีลูกอะไรออกมาอยู่แต่ลูกเล็กๆรับประทานไม่ได้นะมันจะคันนะครับ แล้วก็รับประทานไม่ได้ด้วยคอนี่มันจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นมีแต่ต้นมันเนี่ยต้นมันก็จะเอาไปทำเป็นบ้านเป็นอะไรก็แทบจะไม่ได้นะครับส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปทำเป็นท่อนาท่อข้ามถนนอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นท่อแทนปูนซีเมนต์อะไรเงี้ยนะแล้วก็เอามาทำแบบนี้ครับก็ถือว่าโอเคนะ นี่แล้วก็มีที่จับด้วยนะมีที่จับแบบนี้แล้วก็มีสายแบบเก่าๆโอ้ยคลาสสิกมากนะครับ ไล่ที่ไหนมากก่อ
น่าจะเนี่ยอันไปโกะเขามึงใช่ไอ้มึงลาเขาปันมาก
โอ้เมืองลานี่ไงศิลปะแบบ แบบ ไตลื้อครับไตลื้อ12ปันนาประเทศจีนนะครับ ที่เมืองยางเงี้ยเมืองยางเมืองลาเมือง12ปันนาทั้งหลายเนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นแบบไตลื้อนะครับแต่ไตขืนเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้แบบไตลื้อนะครับแบบไตลื้อเนาะนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าแบบไตขืนเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นแบบไตลื้อ12ปันนานะครับเราไปดูแบบไตขืนบ้างเนาะ นี่นะครับ ทีนี้เราจะมาดูแบบเชียงตุงนะเชียงตุงนี่คือไม่ตายตัวนะฝามันครับ นี่คือแบบเชียงตุงนะครับ คือเอานึ่งเลย เอาแบบนี้นึ่งเลยนะครับ เอาแบบนี้นึ่งเลยนะครับ ข้างในก็จะมีข้าวมีอะไรอยู่นะครับ อันนี้มันเป็นควันไฟนะครับ แล้วก็มันดำๆนะมันจับนี้มันก็ไม่ออกมาไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ไม้ดำๆที่มันนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ ก็ ป้องกันไอ้ไม่มันอีกเขาไม่สังเกตอ่ะ
อันนี้ก็ไม่ใช่ไอ้ เนี่ยไม่
พวก
ตองเลยแล้วก็ไม่นิ้วเลยแล้วก็
ไม่ตองไม่นิ้ว เอาไม้ตองไม้นิ้วนะครับไม้นิ้วไม้นิ้วคือมีน้ำนะ ไอ้ไม้นรกนะ
ใช่ใช่ใช่ ต้นงิ้วต้นงิ้ว
ต้นงิ้วนะครับ <laughs> ต้นนรกนั่นเองใครอยากไปก็ไปเถอะครับ ต้นนรกนั่นเองนะครับ ต้นไม้งิ้วนะครับ ตกนรกนะ เอาแบบนั้นก็มาทำได้นะครับ ไม้ต้นไม้ตมไม้อะไรเงี้ยไม้ตองไม้นี่นะครับ แล้วก็เอาไม้เอาลวดมากันเอาไว้กลัวมันจะแตกเพราะมันรับความร้อนนะครับนึ่งเงี้ย นี่แบบเชียงตุงนะครับ นี่คลาสสิกมากนะครับ ที่ไทยคงหาดูยากมั้งครับ แต่ว่าที่เชียงตุงใช้แบบนี้ครับ เกือบทุกหลังคาเรือนเป็นแบบนี้หมดนะครับ อ้าวแบบนี้ก็เป็น ยำมะละกอนะครับ ไม่ถึงกับเป็นส้มตำเนาะแต่เป็นยำมะละกอนะครับ จากหนุ่มหล่อแห่งเชียงตุงนะครับ หล่อที่สุดใน3โลก <laughs>
พระเอกที่คน ที่กินข้าวเนี่ยมีคนถามเข้ามาเยอะเลยเนี่ย
นี่ โอ้โหแซ่บหลายเด้อแซ่บหลายๆเด้อนี่แหละครับ หลังจากที่เรามีการทำยำนะครับยำมะละกอหรือว่าส้มตำเชียงตุงรัชฉานนะครับ นี่สุดฝีมือจากหนุ่มหล่อเชียงตุงเลยนะครับ นี่คือไฮไลท์เลยนะครับ นี่เพราะฉะนั้นก็ ลาไปด้วยภาพนี้นะครับ ก็ขอสุขสวัสดีเจริญพรนะครับ